สิ่งที่ เอ่อ คุณผู้หญิงควรจะทำนะคะ การบอกรักผู้ชาย
อ
การบอกว่าคุณรักเขา
ืม
ที่สำคัญเลยอะ คุณจะต้องทำตัวให้เป็นพลังบวกของเขา ส่งเสริมกำลังใจนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าเขาจะ เอ่อ มีความกังวลใจหรือว่า เอ่อ ไม่มั่นใจเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ส่งเสริมเขา แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับเขา บอกว่า เออ ที่รักไม่เป็นไรหรอก อันเนี้ยเธอทำได้แน่นอน
อ๋อ
นะคะ ฉันเชื่อแบบนี้นะคะ เธอทำได้แน่นอน บางทีอะผู้ชายก็เขารู้ว่าเขามีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญอะไรนั่นแหละ แต่ว่าบางครั้งอะเขาก็ไม่มั่นใจที่จะทำมัน หรือว่ามีความกลัว มีความกังวล แต่เขาไม่กล้าบอกใคร
อืม
อืม เขาไม่ เขามักจะไม่กล้าบอกใคร ไม่ แม้กระทั่งเพื่อนเขาก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนเดียวที่เขาจะบอก
อืม
นะคะ ส่วนลึกความกลัวในจิตใจทุกคนมีอยู่แล้วแหละ แต่ผู้ชายหลายๆคนก็ไม่กล้าจะปริปาก เพราะว่ากลัวว่ามันมีศักดิ์ศรีอะ
อืม อืม
เอ่อ กลัวว่า เออ เพื่อน เดี๋ยวจะ เพื่อนจะมองว่า เฮ้ย เขาเป็นคนแบบขี้กลัว แบบไม่มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วเขากล้าพูดปัญหานี้กับคุณ แสดงว่าเขามั่นใจในตัวคุณมากๆ ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือการให้กำลังใจเขา แล้วก็ส่งเสริมพลังบวก ให้แก่กันในทุกๆวัน
อืม
เขาก็จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เป็น the better version ในทุกๆวันค่ะ
อืม